ราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3คณะแพทยาศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยายลัยมหิดลวันนี้เวลา12นาฬิกา54นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรขัตติยราชนารีสเสด็จออกณชั้น10อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาพรโรงพยาบาลจุฬาพรเขตหลักสี ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออง c o g e เ e s i s พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา2567จำนวน320คนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ต่อเนื่องเป็นครั้งที่3ในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนเซลล์และการเกิดเซลล์ตาย และเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็งซึ่งมีวัตจักรหรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็น4ระยะแต่ละระยะจะมีจุดตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องในคุณภาพการทำงานของเซลล์ซึ่งปกติแล้วร่างกายจะเป็นตัวควบคุมความสมดุลและความเหมาะสมหากเกิดความผิดปกติก็จะสามารถกลายเป็นมะเร็งขึ้นได้จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับเมตาบอลิซึมด้วยปฏิกิริยาต่างๆเพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย ส่วนกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์เป็นกุญแจไปสู่การรักษาในอนาคตปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆโดยสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้วงการแพทย์มีการพยากรณ์โรคได้แม่นยำสามารถเลือกแผนการรักษาและยาได้ตรงกับโรคหนในนั้นคือการพัฒนายากรีเวกหรือยาอีมาทินิบ ที่รักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังซึ่งเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสําเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าด้วยการใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จําเพาะมากของมะเร็งมาพัฒนาหาแนวทางการรักษานําไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านโรคมะเร็งและในขณะนี้มีการค้นพบการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บําบัดซึ่งอาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกัน โดยการนำเม็ดเลือดขาวชนิดทีเซลของผู้ป่วยมาดัดแปลงพันธุกรรมจนได้นวัตรกรรมที่เรียกว่าคาร์ทีเซลเป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆสูงถึง50-80%นอกจากนี้ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา ให้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดทั้งในเด็กและผู้ใหญ่หากแต่ยังเกิดผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวอยู่และในปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาและกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียงเพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยายลัยราชภัฏอุบลราชธานีพลเอกดาภมรัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยายลัยราชภัฏอุบลราชธานีภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยายลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิน่นประจำปี2567ภายใต้วิสัยทัศน์มหาวิทยายลัยแห่งความสุขสร้างคนสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและสังคมไทยอย่างยั่งยืน เป็นต้นแบบการพัฒนาในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงใช้องค์ความรู้วิชาการเข้าพัฒนาเชิงพื้นที่ในปี2567ด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษา10โครงการหลัก53โครงการย่อยใน214หมู่บ้าน453ครัวเรือนและอีก194โรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานี <Yeah. S 1> เกิดผลลัพธ์เป็นผลิตภัณฑ์กว่า100รายการทำให้ประชาชนมีไรายได้เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ15 องคมนตรีได้ฟังสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชพัฒนเน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับนักศึกษาและเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกําลังกายของคณะวิทยาศาสตร์ที่ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยตํารวจตระเวนชายแดนที่22จังหวัดอุบลราชธานีให้ออกแบบหลักสูตรเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการฝึกทางร่างกาย และหลักสูตรการแพทย์แผนไทยของคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกบูรณาการหลักสูตรร่วมกับชุมชนเพื่อยกระดับให้แพทย์แผนไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากลกรมวังผู้ใหญ่ตรวจเยี่ยมโครงการราชทันปันสุขเรือนจำจังหวัดสุโขทัยและโรงพยาบาลสุโขทัย พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราทเทพ,พยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒนมหาวัชราราชธิดาในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทันปัญสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการร,ร,า,ร,ราชทันปัญสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์เรือนจำจังหวัดสุขขโขทยัย ซึ่งได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นระดับประเทศอันดับที่3ระดับดีกลุ่มเรือนจำขนาดเล็กในการประกวดเรือนจำดีเด่นราชทันปันสุขประจำปี2,566เข้าร่วมโครงการราชทันปันสุขเพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการและสนองพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราเทพ,พยวดีกรมหลวงราชสารินีเสริพัฒน์มหาวชราราชธิดา องค์ประธานกรรมการโครงการในการยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังให้ได้รับการรักษาพยาบาลเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกตามหลักสิทธิมนุษยชนเมื่อพนโทษจะได้มีสุขภาพแข็งแรงเข้าสู่สังคมและประกอบอาชีพสุจริตปัจจุบันมีผู้ต้องขัง1,042คนโรงพยาบาลสุขโขทัยเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายเรือนจำได้จะทำห้องกักกันโรคติดเชื้อทางอากาศเองฝีมือผู้ต้องขัง ซึ่งแพทย์และวิศวกรของโรงพยาบาลออกแบบให้มีฐานข้อมูลเพื่อใช้เฝ้าระวังผู้ต้องขังตั้งแต่แรกรับทุกรายจัดทำแผนระบบบริการสาธารณสุขพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลตามกลุ่มวัยเช่นกลุ่มผู้ต้องขังแม่และเด็กกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุและกลุ่มผู้ต้องขังติดเตียงมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ58คน การดำเนินงานตามโครงการราชทันนปันสุขทำให้ผู้ต้องขังเข้าถึงบริการสาธารณสุขครบทุกมิติทั้งการส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูกรมระวังผู้ใหญ่เน้นย้ำเรื่องการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตผู้ต้องขังผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์และการช่วยเหลือเด็กติดผู้ต้องขังหญิงเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และการเลี้ยงดูตามหลักมนุษยธรรม ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทันปันสุขโรงพยาบาลสุขโขทัยซึ่งจัดแพทย์ออกตรวจที่เรือนจำทุกเดือนและมีแพทย์ติดตามอาการผู้ต้องขังผ่งงานระบบบริการตรวจจิตเวททางไกลหากต้องเข้ารับการรักษานที่โรงพยาบาลจะได้รับการตรวจรักษาอย่างรวดเร็วผ่านช่องทางพิเศษปัจจุบันมีผู้ต้องขังขึ้นทะเบ,บียนสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้ากับโรงพยาบาล993คนคิดเป็นร้อยละ97.92 สถาบันวิจัยจุลาภรณ์เชิญสิ่งของยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางและลำพูนที่หอประชุมเทศาบาลเมืองเขรางนครจังหวัดลำปางสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาภรวลัยลักษณราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคัตียราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุลาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของอยังชีพพระราชทานจำนวน800ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดลำปางเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดลำปางส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถลม่มเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างปัจจุบันจังหวัดลำปางร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็วแล้ว ที่หอประชุมเทศาบาลตำบลริมปิงจังหวัดลำพูนโกรธให้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภร์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของอย่างชีพพระราชทานจจำนวนเ0 0ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เผชิญกับพิกฤตอุทกภัยครั้งรุนแรงจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมอาคารบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ ซึ่งได้รับการได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบอุทกภัยเป็นล้นพน้น,านาราชวิทยลาลัยจุฬาภร์จัดพิธีทาบุญถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ15ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สืบสารพระบัณน,นิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพร์วัลลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตบวรขัตติยราชนาวี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยลาลัยจุฬาภร์ผู้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่29ตุลาคม2552เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยจากโรคมะเร็งโดยเฉพาะผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารให้ได้เข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพและยกระดับการรักษาโรคมะเร็งของไทยให้ทัดเทียนานานาประเทศต่อมามีพระดำริให้ขยายการรักษาโรคไปครอบคลุมในทุกโรค โอกาสนี้คณะผู้บริหารได้มอบกระเป๋ายาพระาชทานให้กับคนไข้ณหอผู้ป่วยด้วยคณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวลัยลักษณ์อัครราจุกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัติีราชนารีที่โรงพยาบาลจุฬาภรมีประชาชนและคณะบุคคลนำใจาก,การดอกไม้มาถวายหน้าพระรูป และลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัยลักษณ์อครรจุกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรขคัติยราชนารีขอทรงมีพระพรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาธิสภาสถาปนิกสภาสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวราวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมมือสุทานารีนาศครอบครัวจอมพลถนอม ท่านผู้หญิงจงกลกิติขจรสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์องค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนองจังหวัดสมุทรปราการหมู่ยุวากาชาตโรงเรียนสุราลปากคลองลำรีจังหวัดนนทบ,บรุรีวิทยาลัยพยาบาลกองทับบกทั้งนี้ยังสามารถลงนามถวายพระพรได้ที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรและอาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกฎจังหวัดปทุมธานี มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณาฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีตามที่ได้เกิดอุบัติภัยบ่อยครั้งในประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อราษฎรจำนวนมากสมเด็จพระนิษิาที่ราชจจากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีนายกกิติมศักดิ์และประธานมูลนิธิชัยพัฒนาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูล,ลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบุรณาฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงทีขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูล,ลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูล,ลนิธิชัยพัฒนาชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย เลขที่บัญชี0461117871ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่าผู้บริจาคจะได้สิทธิ์สิทธิ์ถยอ่อนภาษีทวีคูณ2เท่ารายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข024478585 8ต่อ103จบข่าวในพระราช